จากที่มีทางเพจสอบถามมานะครับ เรื่องของการ ตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับ ก็ วันนี้ทำคลิปมาให้ดูนะครับ ก็การตั้งค่าเราไปดูที่โปรไฟล์ก่อนนะครับ การแจ้งเตือนอุปกรณ์บนมือถือสวมใส่ของคุณ นะครับ อันนี้ก็เป็นการเซต เกี่ยวกับตัว มือถือเรานะครับ ว่าจะตั้งไงให้มันมีการเตือน ก็เลือกอันแรกนะครับ เสร็จเราก็ไปทำสิทธิ์ อนุญาตให้ Xiaomi Wear เนี่ย ทำการเข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ไป สองนะครับ เรื่องอนุญาตกิจกรรมในพื้นหลัง ซึ่งอันเนี้ยทางเขาก็จะมี แนะนำมาให้นะครับ ว่าโทรศัพท์ของคุณเป็นยี่ห้ออะไร ส่วนใหญ่มันจะเป็นยี่ห้อ ที่เกี่ยวกับพวก มือถือจีนนะครับ Xiaomi Huawei Oppo Vivo เนี่ยนะครับ เราก็ไปดูว่าโทรศัพท์เราเป็นยี่ห้อไหน แต่ถ้านอกเหนือจากตรงนี้ไม่มีก็ ให้เราเลือกเป็นอื่นๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อธิบายมาให้หมด ทุก ทุกยี่ห้อนะครับ ก็ลองไปเช็คดู หลักๆก็จะมีเรื่องของการอนุญาตให้เริ่มแอปนะครับ อัตโนมัติหรือเปล่า นะครับ ส่วนใหญ่ที่มันแจ้งเตือนไม่ได้ เพราะว่ามันมีการ เรียกอะไรล็อกสิทธิ์นะครับ การแจ้งเตือน ทำให้เราไม่สามารถเข้าไป เห็นข้อความที่เขาส่งมา เช่น ไลน์ หรือว่า พวกแอปพลิเคชันต่างๆ Facebook Messenger อะไรพวกนี้นะครับ อย่างของ Oppo ก็มีรายละเอียดที่แตกต่างไปนะครับ บางยี่ห้อตั้งแล้วนะครับ แค่ไม่กี่ขั้นตอนก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้อย่างของ vivo ที่เป็น FunTouch โอ เอส นะครับ รายละเอียดก็จะมีด้านล่าง เห็นไหมฮะ อนุญาตให้เริ่มแอปอัตโนมัติ เลือกแอป ล็อกแอปในพื้นหลัง ปิดการประหยัดแบตเตอรี่เนี่ย พวกนี้มันก็จะมีผล นะครับสำหรับ การแจ้งเตือนทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมว่าปุ่ม ตั้งค่านะครับ ที่มีอยู่อันหนึ่งขึ้นมา สามารถที่จะกดไป ถ้าเราใช้ยี่ห้อนั้นนะ คิดว่ามันน่าจะพาไป ผมใช้ Samsung มันก็เลย ไม่ได้เห็น เรื่องของวิธีการเข้าไปตั้งค่านะครับ แต่หลักๆก็จะคล้ายๆกันนะฮะ อันนี้แจ้งเตือนบนมือถือของคุณก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราไปดู เรื่องของ ตัวแอปนะครับ ที่แจ้งเตือน ทุกอันด้านบน สาม อันเนี่ย ไม่สองอันนะครับ ด้านบนต้องเปิดไว้เนาะ ว่าแจ้งเตือนแอปอะไรนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกบางแอปนะครับ ที่ จะให้แจ้งเตือน ซึ่งสามารถแจ้งเตือนได้ เกือบทุกแอปที่อยู่ในมือถือเรานะครับ ทีนี้เราอยากจะให้แอปไหนเตือนนะครับ ก็เลือกนะครับ พอเลือกแล้วอ่ะมันจะดันมารวมไว้ที่ด้านบนนะครับ ส่วนอันไหนที่ยังไม่ได้เลือกก็ ยังไว้อยู่ด้านล่างนะครับ สมมติว่า เราอยากจะให้แอปไหนเตือนเราก็เปิดนะครับ Messenger เปิด แล้วก็ คิดว่าน่าจะ ใช้งานได้นะครับ ส่วนถ้ามีอะไรสงสัยมันจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ รวมอยู่ในแอปด้านในเนี้ยนะฮะ มันจะมีวิธีการ แก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้กับ ผู้ใช้งานนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ มีบอกไว้คร่าวๆนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะมาดูจากตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ สอบถามได้นะครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แต่ฝากดูเรื่องของ เวอร์ชันนะครับ ของตัว นาฬิกานะครับ ว่าเป็นเวอร์ชัน ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ผมเป็น หนึ่งจุดสามจุดหกสาม นะ แล้วก็ ดู ตั้งค่าด้านบนนะครับ เครื่องหมายบวก ก็ดูเวอร์ชันแอปด้วยว่าเป็น วี สองจุดหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง ไอ หรือเปล่านะครับ อันนี้คือล่าสุดนะวันที่ สิบสอง กันยา หกสี่ นะครับ ก็ฝากฝากเพื่อนๆดูนะครับว่า เป็นแบบที่ผมบอกหรือเปล่านะฮะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ ติดต่อกลับมาได้นะครับ ขอบคุณ